Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker. Med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer.
จริงๆแล้ว
อ้ายมีหำ
สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้เราจะมารีวิวชุดของตัวผู้หญิงที่เป็นชุดแจกฟรีกันนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ นี่นะครับเป็นกิจกรรมแจกชุดผู้หญิงฟรีนะครับผมเป็นชุดของแรมเพจซีซั่นนี้เนาะจะเป็นชุดของตัวผู้หญิงที่เอามาแจกฟรีนะครับทุกคนสามารถทำภารกิจรายวันเพื่อเก็บโทเค็นนำไปแลกชุดผู้หญิงได้นั่นเองครับกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ถึงสิงหาคมถึงวันที่ 4 กันยายนเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อมารับชุดตัวนี้กันเลยนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปแลกกันเลย เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดของตัวผู้หญิงแรมเพจซีซั่นนี้เดี๋ยวเราเข้าไปใส่กันเลยนะครับผม นี่เลยบอกเลยว่าแรมเพจซีซั่นนี้ชุดผู้หญิงก็ใช่ย่อยนะทุกคนค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับผมนี่เดี๋ยวผมเอาหน้าตาออกก่อนนะแว่นตาเพื่อเห็นได้ชัดนี่ครับทุกคนชุดแรมเพจผู้หญิงซีซั่นนี้เป็นชุดที่มาออกมาธีมเดียวกับตัวชุดของเพชฌฆาตทมิฬนะทุกคนชุดนี้เดี๋ยวไว้ผมจะกลับมาตามสุ่มทีหลังนะผมยังไม่ได้มาสุ่มเลยนะทุกคนบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกดลงไปในเกมโดดร่มกันสักตาสองตาแล้วกันเนาะเพราะว่าสำหรับผมแล้วช่วงนี้ผมกำลังฝึกเล่นโดดร่มอยู่นะครับผมก็ถ้าผมเล่นไก่ยังไงก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เราหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ย เอาจริงๆนะผมบอกเลยนะว่าผมเพิ่งมาฝึกเล่นโดดร่มได้ไม่นานนี้เองซึ่งผมบอกนะว่าผมเป็นคนที่เล่นโดดร่มค่อนข้างกากและตอนเนี้ย ผมกดมาในตัว เล่นโหมดปกตินะครับเพื่อที่จะมาฝึกฝีมือเพราะว่าถ้ากดไปในโหมดแรงเนี่ยเขาไม่ค่อยมีคนที่จะมาลงใน ลงบวกกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเมืองที่ผมจะไปลงเดี๋ยวผมกดลงพีคเลยแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้พีคจะค่อนข้างเดือดนะเป็นเมืองพีคใหม่ด้วยของฟาร์มก็โคตรเยอะ แย่แล้วไม่ถือด้วยนกไม่มีไม่ได้มาไม่มาแรงแซงทางโค้งอ่ะอุ้ยแย่แล้วทุกคน แล้วทุกคนไม่มีปืนด้วย แย่แล้วแย่แล้วไม่มีปืนไม่มีปืน M60 เฮ้ยเอ็งแปะได้อยู่แต่ไม่มีปืนชาร์จว่ะเฮ้ยข้างหน้ามีคนบวกกัน แจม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 เดี๋ยวเราฟาร์มของกันนะ เขายิงใครอ่ะเขายิงกันเองเหรอ ใช่ป่าวะ เฮ้ยโคตรหล่นเลยเว้ยมันกดมาอย่างเงี้ย นึงนะ นู่นนี่นู่นน่าจะยิงกันอยู่นู่น เราแอบลอยได้ไหมอะ นั่นไง
Hello, motherfucker.
สวยเก็บไว้หนึ่งคิวแล้วโห แป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บนู่นข้างหน้ายังมีคน คุยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ไม่ได้กดกับใครด้วยนะมันกดมาฝึกคนอุ๊ย โดนหลอยเหรอไม่เราเจ็บนะ ขอเติมเลือดก่อนนะ นั่นไง ว้าย อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหตั้งกันไว้ด้วย ซึ่งมันทางนั้นจะมีคนตัวที่เรายิงไปน่าจะคนเดียวตรงนั้น
Double kill.
เรียบร้อยเก็บไปได้อีกหนึ่งตัว <laughs> ผมบอกจริงๆนะผมเล่นเงี้ยผมโคตรกดดันเลยเว้ยคือผมก็เล่นไม่เก่งอ่ะทุกคนคืออาจจะเข้าใจความ feel มั้ยเพราะว่าตอนเวลาคนอื่นเล่นแรกๆอ่ะคือเขาจะเริ่มจากการเล่นแบบโหมดโดดร่มไงคือสมัยก่อนมันไม่มีโหมดสีๆนะ แล้วพอแบบมาเล่นโหมดโดดร่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ฝึกตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะแต่พอผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ๆเงี้ยผมก็ งงกับโดดร่มไปเลยอ่ะบางทีอ่ะ ลงมาปุ๊บก็แบบอย่างบางทีเวลาเล่นงี้ก็จะให้เพื่อนแบกนู่นนี่นั่นนะ แต่เดี๋ยวแต่ถ้าเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นคนแถวๆนู้นนะ เอานั่นไงจริงด้วย เอ้า โอ้เขาลอยทางแล้วผมเจอตัวแจมแล้วก็เก็บไปไม่เป็นไรเรายังได้อีกเกมหนึ่งนะ
Dominating.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
จริงๆผมมีเป้าหมายไว้แล้วล่ะทุกคนว่าเกมนี้ผมคิดว่าผมจะไปกระโดดลงพีค พอดีพีคมันเป็นเมืองใหม่ไงแล้วก็เหมือนกับว่าของอะที่มัน drop อะมันของดีเยอะแล้วก็คนจะชอบไปลงตรงนู้นมันดีต่อการฝึกนะเห็นไหมเฮ้ย รู้สึกเหมือนตอนนี้จะเจอคนตึงแล้ว ไม่เป็นไรเราลงมาเพื่อฝึกเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร
This is Sparta!
รู้สึกเหมือนจะโดดไม่ถึงด้วยป่ะเนี่ย แย่ละนั้นผมลงไปเก็บของดีมาก่อนแล้วกันนะ จะโดดไม่ถึงเดี๋ยวดูคนรอบข้างบน พอดีผมไม่มีนกอ่ะไอดีนี้เพิ่งสมัครมาใหม่มัน ของมันเลยยังน้อยๆอยู่เดี๋ยว ต้องตามหน่อยนะ ชึบ ลงมาบนบ้าน L นะครับลงมาเก็บปืนนี่ลงมาได้หมวกเลย เฮ้ยชุดผู้หญิงพอใส่ในเกมนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ โหผ้าคลุมแบบ ปีปุย แสดงว่ามีคนลงบนด้านบนกับผมเหรอมีคนตั้งกับระเบิดไว้แต่ผมไม่มีปืนเลยดิทำไงดีวะ ต้องต่อยเขา ว่าแล้ว เฮ้ยวิ่งไปเก็บปืนไงเนี่ย เฮ้ย มีคนลงตรงนี้เหรอ เรายังไม่เจอปืนเลย อุ้ยผมโดนยิง เฮ้ย ไม่เป็นไรเรายังเกิดใหม่ได้แล้วเกิดครั้งนี้ลงไหนลงพีค เพราะเมื่อกี้ผมลงไปผมไม่เจอปืนเลย แล้วก็ทุกคนจากคลิปบันทึกพัฒนาการ EP ที่1นะครับผมพอดีว่ามีผู้ชมมาขอผมบอกว่าขอดูระบบการตั้งค่าหน่อยก็ผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ สำหรับผมแล้วนะจริงๆแล้วการตั้งค่าก็มีส่วน 10% นะสำหรับผมมันเป็น 10% ที่ทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นหรือลากหัวคมขึ้นแต่ว่า อีก 90% นี่ผมว่ามันอยู่กับฝีมือแล้วก็การฝึกฝนของแต่ละคนนะทุกคนก็สามารถฝึกให้เก่งได้นะไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องมี skin ปืนดีๆต้องเติมเก่งๆนะทุกคนสายฟรีเก่งๆก็มีเยอะแยะไปโดยเฉพาะถ้าสายฟรีคนนั้นเจอผมเขาก็ตบผมสบายเลย ผมก็เดินมาตั้งนานแล้วทุกคนรอบเนี้ยผมยังไม่เจอคนเลยอะดิ โอ้โห บอกเลยว่าเดินแบบแทบทั่วทุกสารทิศจากบนโลกเนี่ยเราว่าผมยังไม่เจอคนเลยเพราะว่า ถ้าเป็นโหมดปกติส่วนใหญ่เขาจะแบบน่าจะบวกกันตั้งแต่เรื่องแรกๆเลยเขาเหมือนก็มาฝึกเหมือนกันนะตอนนี้ผมแบบยังไม่เจอคนเลยเดินเหงาๆอยู่เนี่ยแหละเฮ้ย นี่ผมเดินหาตั้งนานแล้วนะผมยังไม่เจอคนเลย จริงจังวะเนี่ย
Holy
แบบเดินฟาร์ม ไปเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นตั้งแต่จากพีคดันลงมาเนี่ย
look at all this damage!
ผมยังไม่เจอคนเลยอะแล้วคนเหลือแบบ12คนเนี่ย เขาน่าจะบวกกันตั้งแต่เกมแรกๆแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผม เดินไปไอ้นี่ก่อนนี่ไงอุ้ย reflex ผมช้าไง ไม่แปลกเลยว่ะ reflex ช้า เฮ้ยเขาดันไอ้ wall ขึ้นมา เดี๋ยวผมมาที่เกาะก่อน ข้างบนก็มีแย่ละ พันยาก่อนเก็บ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 นะเก็บนะ เอ้ย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมอาจจะยังเล่นไก่อยู่เพราะฉะนั้นอย่าด่าผมเลยนะ ให้คำแนะนำได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะค่อยๆฝึกจนเก่งนะครับทุกคน <laughs> ชีวิตนี้จะเก่งได้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะค่อยๆฝึกไปนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเก่งมาก แต่ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามว่าผมจะพัฒนายังไงเนาะแล้วก็อ๋อทุกคนสามารถไปติดตามรายการที่ผมทำได้ก็คือบันทึกพัฒนาการนะครับ เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ผมจะลง EP ที่ 3 นะครับผมก็ในคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะ ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็ให้คำแนะนำผมได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.